สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ คุณพี่จันทรานะคะ อยู่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้า 10 ผืนวันนี้นะคะ 990 บาท 990 บาทค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าโอนชำระค่าสินค้ามาให้เรียบร้อยเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่คิดถึงกันนะ คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กขนาดหน้าผ้า 75 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ คุณลูกค้านะคะจะนำไปใช้แทนผ้าเช็ดตัว หรือว่าจะใช้นุ่งอาบน้ำก็ได้นะ หรือว่าคุณลูกค้าบางท่านนะนำไปทำเป็นผ้าพันคอด้วยนะสวยค่ะ เพราะว่าอะไรเนื้อสัมผัสนุ่มๆค่ะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะ 75 เซนขนาดหน้าผ้า 75 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาวันนี้นะคะ บอกว่ารับเซ็ตโปรโมชั่นรับ 10 ผืนค่ะ 10 ผืน 990 บาท 10 ผืน 990 บาท capture หน้าจอนะคะ แต่ละรูปมาให้เลยต้องจัดให้เลยคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าขาวม้านะคะ กับงานผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ จัดทำเป็นของชำร่วย จัดทำเป็นของชำร่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่าเทศกาลงานบุญไหน คุณลูกค้านะคะ มีผ้าขาวม้านะคะ ติดตู้ไว้เลยนะคะ ซื้อติดบ้านไว้เลยนะ คุณลูกค้าขาเวลามีใครไปใครมาเราก็สามารถนะคะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปรับเซ็ตโปรนะคะ10 ผืน รับเซ็ตโปร10 ผืนเนาะ10 ผืน 990 บาท 10 ผืน 990 บาท ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวยทุกผืนสวยทุกสีจริงๆ คุณลูกค้าขาแล้วเนื้อผ้านุ่มนะ เป็นเนื้อผ้านุ่มๆค่ะ ไม่ใช่เนื้อผ้ามันเงานะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะ หรือว่าคุณลูกค้าจะบอกนุ่มบอกว่าคละสีมาเลยก็ได้คละสีมาเลยก็ได้ เพราะว่าเห็นทุกสีที่นุ่มให้ดูแล้วเนาะนะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จะคละลายให้ ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ แบบเซ็ตโปรเนาะเหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่จันทรานะคะ บอกว่ารับนะคะเซ็ต10 ผืน 990 บาทใช่ไหมรับเซ็ต10 ผืน 990 บาท คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านทำให้ เดี๋ยวทางร้านเลือกผ้าให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอน รับรองสวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 เราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูให้ชมนะคะ ทางร้านนะคะก็จะใส่นะคะ